สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของศาสนาจักรคริสต์นิกายหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยนะคะ แต่มีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่แล้วก็น่าทึ่งมากๆ นั่นก็คือศาสนาจักรอัสซีเรียนแห่งตะวันออก หรือ Assyrian Church of the East ค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นศาสนาจักรที่มีเรื่องราวที่ซับซ้อนมาก เรามีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ในมือเยอะเลยครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่พวกเขาแยกตัวออกจากศาสนาจักรหลัก ไปจนถึงการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า อะไรที่ทำให้นิกายนี้ ซึ่งมีประวัติมายาวนานเกือบ สองพัน ปีแล้วเนี่ยยังคงยืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็อะไรคือหัวใจของศรัทธาที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากนิกายอื่น ๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ ศาสนาจักรนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มที่อ้างว่าสืบทอดสายความเชื่อมาตั้งแต่ยุคอัครสาวกโดยตรงเลยนะครับ แบบไม่ขาดสาย แต่เส้นทางของพวกเขากลับแยกออกจากศาสนาจักรหลักของโลกตะวันตกอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่ศตวรรษที่ ห้า
โอ้โห ตั้งแต่ศตวรรษที่ ห้า เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งจุดแตกหักเนี่ยมันมาจากประเด็นถกเถียงทางเทววิทยาที่สำคัญมากข้อหนึ่ง ที่ในยุคนั้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายกันเลยทีเดียว
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแตกหักนั่นเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลที่อ่านมาบอกว่า จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เนี่ย เกิดขึ้นในปีคศ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในการประชุมที่เรียกว่า สภาสังคายนาแห่งเอเฟซอส
ครับผม
แล้วจุดที่มันพีคมาก ๆ เลยนะคะ คือในสภาครั้งนั้น มีบิชอปคนสำคัญท่านหนึ่ง ชื่อเนสโตเรียน ท่านถูกที่ประชุมประณามว่าเป็นพวกนอกรีตหรือ heretic
อืม
แต่ศาสนจักรอัสซีเรียนแห่งตะวันออก กลับยอมรับคำสอนของท่าน แถมยังยกย่องท่านในฐานะนักบุญอีกด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมมุมมองถึงได้ต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ แล้วความเชื่อของเนสโตเรียนคืออะไรกันแน่คะ
สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้ก็คือ แก่นของความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ยครับ มันอยู่ที่การตีความเรื่องธรรมชาติของพระเยซู หรือที่เรียกในทางเทววิทยาว่าคริสโตวิทยา
Christology
ครับ มันคือคำถามใหญ่ที่ว่า พระเยซูทรงมีธรรมชาติความเป็นมนุษย์ กับธรรมชาติความเป็นพระเจ้า อยู่ร่วมกันยังไงในพระองค์คนเดียว เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากนะครับว่า สถานะของพระเยซูคืออะไรกันแน่
อืม
คือฝั่งเนสโตเรียนและก็ศาสนาจักรนี้ เชื่อว่าพระแม่มารีทรงเป็นพระมารดาของพระคริสต์หรือ Mother of Christ
ค่ะ Mother of Christ
ซึ่งหมายความว่าพระนางเป็นมารดาของพระเยซูในธรรมชาติฝ่ายมนุษย์ แต่พวกเขาจะไม่เรียกพระนางว่า พระมารดาของพระเจ้า หรือ Mother of God ซึ่งเป็นคำที่ศาสนาจักรส่วนใหญ่ในตอนนั้นยืนกรานให้ใช้ครับ
เอ๊ะ แค่คำเรียกคำเดียวเลยนะคะ ที่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะเบื้องหลังคำเรียกนั้นมีความหมายทางเทววิทยาซ่อนอยู่ คือพวกเขามองว่าการเรียกพระแม่มารีว่าพระมารดาของพระเจ้าเนี่ย มันเหมือนกับจะสื่อว่าพระนางเป็นผู้ให้กำเนิดความเป็นพระเจ้าของพระเยซูด้วย
อ๋อ อ
ซึ่งสำหรับพวกเขาแล้ว ธรรมชาติความเป็นพระเจ้าของพระองค์นั้นดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ไม่ได้ถูกสร้างหรือเกิดจากครรภ์ของมนุษย์
ไม่ได้เกิดจากมนุษย์ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ดังนั้นพวกเขาจึงยืนยันที่จะแยกสองธรรมชาตินี้ออกจากกันอย่างชัดเจน เพื่อรักษาความยิ่งใหญ่ของความเป็นพระเจ้าเอาไว้
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือพวกเขากลัวว่าถ้าใช้คำว่า พระมารดาของพระเจ้า มันจะไปลดทอนความยิ่งใหญ่ของความเป็นพระเจ้าของพระเยซูลง หรืออาจจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าความเป็นพระเจ้านั้นมีจุดเริ่มต้น
ถูกต้องครับ
แต่ถ้ามองจากมุมของอีกฝั่ง การแยกธรรมชาติมนุษย์กับพระเจ้าออกจากกันชัดเจนขนาดนั้น มันไม่เสี่ยงที่จะทำให้ดูเหมือนมีพระคริสต์สองคนในร่างเดียวเหรอคะ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ฝั่งสภาสังคายนากังวลหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือข้อโต้แย้งของอีกฝ่ายเลย พวกเขากังวลว่าแนวคิดของเนสโตเรียน จะทำให้พระเยซูถูกแบ่งออกเป็นสองบุคคล คือบุคคลที่เป็นมนุษย์ กับบุคคลที่เป็นพระเจ้า
อืม
ซึ่งมันจะทำลายแก่นของความเชื่อเรื่องการไถ่บาปไปเลย แต่ในมุมมองของศาสนจักรอัสซีเรียนแห่งตะวันออก พวกเขาไม่ได้มองว่าการแบ่งแยกนะครับ เขามองว่าเป็นการเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์ แต่ไม่ปะปนกัน
อ๋อ
สิ่งสำคัญคือในมุมของพวกเขาเนี่ยนี่ไม่ใช่การสร้างความเชื่อใหม่ขึ้นมาเลย แต่เป็นการพยายามปกป้องความเชื่อดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา
ค่ะ
ในขณะที่พวกเขามองว่าศาสนจักรฝั่งตะวันตกที่อยู่ใต้อิทธิพลของจักรวรรดิโรมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงคำสอนไป นี่คือจุดยืนที่ทำให้พวกเขาเลือกที่จะเดินบนเส้นทางของตัวเองมาตลอดเลยครับ
น่าทึ่งมากเลยนะคะ แค่การตีความคำเรียกเพียงคำเดียว กลายเป็นจุดยืนที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่ง เลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงไปเลย แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ความเชื่อที่ว่านี้มันแสดงออกมาในพิธีกรรมของพวกเขายังไงบ้าง มีอะไรที่เราจะเห็นได้ชัดๆเลยไหมคะว่า นี่แหละคือเอกลักษณ์ของพวกเขา
มีแน่นอนครับ แม้ว่าโครงสร้างหลักๆ จะดูคล้ายกับนิกายดั้งเดิมอื่นๆ อย่างคาทอลิก หรือออร์โธดอกซ์ คือพวกเขาก็ยอมรับศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดประการเหมือนกัน แต่พอลงลึกในรายละเอียด เราจะเห็นความแตกต่างที่สะท้อนรากฐานความเชื่อของพวกเขาอยู่ครับ
ศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดประการนี่ก็คือศีลล้างบาปศีลมหาสนิท อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถึงแม้จะมี เจ็ด ข้อเหมือนกัน แต่ด้วยรากฐานความเชื่อที่ต่างกันออกไป พวกเขามองศีลเหล่านี้ต่างจากคาทอลิกไหมคะ
โดยพื้นฐานแล้วความหมายหลักยังคงคล้ายกันครับ อย่างศีลล้างบาปก็ยังเป็นการชำระล้างบาปกำเนิด
ค่ะ
ซึ่งพวกเขาก็ทำพิธีให้ทารกได้ และยังคงใช้วิธีโบราณ คือการจุ่มตัวลงในน้ำสามครั้ง
อ๋อค่ะ
หรือศีลมหาสนิท พวกเขาก็เชื่อในการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงของขนมปังและไวน์เป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซู แต่สิ่งที่โดดเด่นและแตกต่างจากนิกายตะวันออกอื่น ๆ อย่างเห็นได้ชัดเจนมาก ไม่ใช่เรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่เป็นเรื่องของการใช้ไอคอน
ไอคอน รูปเคารพสองมิติในโบสถ์นั่นเหรอคะ
ใช่ครับ
เรื่องไอคอนนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะถ้าเรานึกถึงโบสถ์ออร์โธดอกซ์เราจะนึกถึงภาพไอคอนสีทองอาราม ประดับอยู่เต็มผนังโบสถ์เลย
ใช่เลยครับ แต่สำหรับศาสนจักรอัสซีเรียนแห่งตะวันออก พวกเขาไม่นิยมใช้ไอคอนขนาดใหญ่ของพระเยซู พระแม่มารี หรือนักบุญต่างๆ ในโบสถ์เลย
จริงเหรอคะ
ครับ บางโบสถ์อาจจะมีไม้กางเขนเรียบๆ หรือรูปแกะสลักบ้าง แต่จะไม่มีภาพวาดบุคคลศักดิ์สิทธิ์แบบที่เราคุ้นเคยกันในโบสถ์ออร์โธดอกซ์
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ มันเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องธรรมชาติของพระเยซูด้วยหรือเปล่า
เป็นไปได้สูงมากครับ ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ศิลปะทางศาสนามีบทบาทต่อการแสดงออกซึ่งความเชื่ออย่างไร
อืม
การไม่ใช้ไอคอนของพวกเขาอาจสะท้อนมุมมองทางเทววิทยา ที่เน้นย้ำถึงธรรมชาติความเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือรูปธรรม ไม่สามารถถูกจำกัดอยู่ในภาพวาดได้ หรืออาจเป็นการพยายามรักษาความเรียบง่ายในการนมัสการเอาไว้
นึกภาพตามแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศในโบสถ์คงจะสงบแล้วก็ขลุ่มไปอีกแบบเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนกับว่าความว่างเปล่านั้น บังคับให้เราต้องเพ่งสมาธิไปที่พระเจ้าโดยตรง ไม่ผ่านสื่อกลางที่เป็นภาพ และมีอีกอย่างหนึ่งที่ตอกย้ำถึงรากเหง้าโบราณของพวกเขา นั่นคือการใช้ภาษาซีเรียกในพิธีกรรมครับ
ภาษาซีเรียก
ค่ะเวลาเราได้ยินบทสวดเป็นภาษาซีเรียกเนี่ย มันไม่ใช่แค่ภาษาโบราณนะครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนของศาสนาคริสต์ในยุคที่ยังไม่ได้ถูกวัฒนธรรมกรีกหรือลาตินเข้ามามีอิทธิพลเต็มตัว
เหมือนเป็นสำเนียงดั้งเดิมของตะวันออกกลางเลย
ถูกต้องครับ เพราะภาษาซีเรียกเป็นภาษาอาราเมกสำเนียงหนึ่ง ซึ่งเป็นภาษาตระกูลเดียวกับภาษาที่เชื่อกันว่าพระเยซูและเหล่าอัครสาวกใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน
โห
การรักษาภาษานี้ไว้จึงเปรียบเสมือนมรดกที่เชื่อมโยงพวกเขากลับไปยังจุดเริ่มต้นโดยตรงเลยครับ
พอพูดถึงประวัติศาสตร์อันยาวนาน เคยอ่านเจอมาว่า ศาสนาจักรนี้เคยยิ่งใหญ่มากในอดีตนะคะ เหมือนกับว่าเส้นทางสายไหมไม่ได้เป็นแค่เส้นทางการค้า แต่ยังเป็นเส้นทางเผยแผ่ศาสนาของพวกเขาด้วย
ใช่ครับ
ขยายไปไกลถึงอินเดีย เอเชียกลาง แล้วก็ไปจนถึงเมืองจีนเลยทีเดียว มีการค้นพบศิลาจารึกเนสโตเรียนที่เมืองซีอานเป็นหลักฐานด้วย
ครับผม
แต่ตัวเลขที่เห็นในปัจจุบันมันต่างกันลิบลับเลยค่ะ ข้อมูลชิ้นหนึ่งเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดมากว่า ในช่วงปีคศหนึ่งพัน ศาสนาจักรนี้มีบิชอปประจำการอยู่ถึง หกสิบแปด เมือง
อืม
แต่พอมาถึงปี หนึ่งสี่ศูนย์ห้า กลับเหลือเพียงแค่ เจ็ด เมืองเท่านั้น มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมศาสนาจักรที่เคยรุ่งเรืองขนาดนี้ถึงได้หดตัวลงไปอย่างน่าใจหาย
ถ้าเราจะเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้น เราต้องมองไปที่ประวัติศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์อันโหดร้ายของภูมิภาคตะวันออกกลางและเอเชียกลางครับ
ค่ะ
ศูนย์กลางของพวกเขาไม่ได้อยู่ในจักรวรรดิโรมัน แต่อยู่ในจักรวรรดิเปอร์เซีย และดินแดนเมโสโปเตเมีย ซึ่งปัจจุบันก็คือพื้นที่ของประเทศอิรัก อิหร่าน และตุรกีตะวันออก
อ๋อ อยู่นอกเขตอิทธิพลของโรม
ใช่ครับ การลดลงของจำนวนประชากรเป็นผลโดยตรงจากหายนะหลายระลอกเลยครับ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่คือการรุกรานของชาวมองโกในศตวรรษที่ สิบสาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายล้างของจักรพรรดิตีมูหรือแทมเมอร์เลนในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสี่
ตีมู
ครับ ซึ่งทำลายล้างชุมชนคริสเตียนในเอเชียกลางและเปอร์เซียไปเกือบทั้งหมดเลย
โอ้โห คือไม่ใช่แค่การเบียดเบียนทางศาสนา แต่เป็นการทำลายล้างทางกายภาพเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในหลายพื้นที่ทำให้ศาสนจักรที่เคยแผ่ไพศาลหดตัวกลับมาเหลือแค่แกนกลางในเมโสโปเตเมียตอนบนเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็ต้องเผชิญกับการกดขี่ภายใต้จักรวรรดิออตโตมัน และในยุคสมัยใหม่ก็ต้องเผชิญกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวอัสซีเรียนในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ความรุนแรงจากกลุ่มหัวรุนแรงในอิรักและซีเรียในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้เองครับ
ฟังดูเป็นเส้นทางที่ยากลำบากแล้วก็น่าเศร้ามากเลยนะคะ และในปัจจุบันสถานการณ์ของพวกเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ในปัจจุบันคาดว่ามีสมาชิกของศาสนจักรอัสซีเรียนแห่งตะวันออกทั่วโลกอยู่เพียงประมาณ สามแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน คนเท่านั้นครับ
ทั้งโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของพวกเขา ชุมชนส่วนใหญ่ต้องอพยพออกจากบ้านเกิดในตะวันออกกลาง ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในอเมริกา ยุโรป และก็ออสเตรเลีย
อืม
และยังมีอีกประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกคือ ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก มีสมาชิกกลุ่มหนึ่งของพวกเขาได้แยกตัวออกไปเพื่อกลับไปรวมกับคริสตจักรคาทอลิกที่กรุงโรม
อ้าว มีการกลับไปรวมเลยเหรอคะ
กับจนเกิดเป็นศาสนจักรใหม่ที่เรียกว่าศาสนจักรคาลเดียนคาทอลิก ซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นอาจมองได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอด
คือการยอมรับอำนาจของพระสันตะปาปา เพื่อให้ได้รับการปกป้อง
ใช่ครับ เพื่อให้ได้รับการปกป้องจากอำนาจของคริสตจักรที่ใหญ่กว่าในเวทีโลก ซึ่งก็ทำให้ชุมชนชาวอัสซีเรียนเองเกิดการแบ่งแยกภายในขึ้นมาอีก
สรุปแล้ววันนี้เราได้รู้จักศาสนจักรอัสซีเรียนแห่งตะวันออกในหลายมิติเลยละคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่พวกเขาเลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่าง เพราะการยืนหยัดในความเชื่อเรื่องพระมารดาของพระคริสต์
ครับ
ไปจนถึงธรรมเนียมปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างการไม่ใช้ไอคอนในโบสถ์และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องราวการต่อสู้เพื่อรักษาศรัทธา และตัวตนของพวกเขาเอาไว้ ท่ามกลางสงครามและการเบียดเบียนที่โหดร้าย
ใช่เลยครับ และสำหรับผู้ฟังในบ้านเรา ข้อมูลระบุว่าในประเทศไทยนั้นยังไม่มีนิกายนี้เข้ามาเผยแพร่อย่างเป็นทางการค่ะ แล้วใครเป็นผู้กำหนดเส้นแบ่งนั้น ข้อถกเถียงทางเทววิทยาเพียงข้อเดียวเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน สามารถสร้างเส้นทางแห่งศรัทธาที่แตกต่างออกไปได้อย่างสิ้นเชิง
อืม
และเป็นเส้นทางที่ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและน้ำตา แต่ก็ยังยืนหยัดผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ มันก็ทำให้ชวนสงสัยต่อไปนะครับว่า มีจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์แบบถ้าหากว่าอีกมากน้อยแค่ไหนที่ได้หล่อหลอมโลกแห่งจิตวิญญาณที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
ถ้าหากสภาสังคายนาแห่งเอเฟซัส ลงมติไปอีกทางหนึ่ง ประวัติศาสตร์ศาสนาคริสต์ในเอเชียจะเป็นอย่างไร และในโลกที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ชุมชนต่างๆ จะสามารถรักษาอัตลักษณ์ และความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองไว้ได้อย่างไร เมื่อถูกมองว่าเป็นคนนอกในสายตาของคนส่วนใหญ่ หรือเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันให้กลืนกลายไปกับวัฒนธรรมที่ใหญ่กว่า นี่คือคำถามที่เรื่องราวของพวกเขาทิ้งไว้ให้เราขบคิดต่อนะครับ